เอาฤาษี มาวางศิลาฤกษ์ ทำโบสถ์ดูสิ พี่นาวนะลูกนะเครื่องเซ่นบวงสรวงดูสิ พอเราไปปั๊บเราก็กลับเลยพาลูกศิษย์กลับ โน่นฤาษีนั่งอยู่ข้างบนโน่นพระนั่งอยู่ข้างล่าง เครื่องเซ่นบวงสรวงเต็มอันนี้ชาวอะไรลูกนี่ ชาวพุทธหรือชาวเปรตชาวผีหรือชาวฤาษี คณะสงฆ์ เห็นไหมล่ะ ต้องประชุมสงฆ์ต้องคณะสงฆ์ เป็นผู้ที่แสดงที่ มันก็มีแค่นั้น ทำไงต้องทำทำทำไมจะต้องมีเครื่องเซ่นบวงสรวง ทำไมต้องอัญเชิญพวกภูตผีปีศาจมายุ่ง หลักธรรมหลักวินัยมีอยู่นะลูกนะ ไปไหนก็พอกันไปไหนก็พอกันเห็นไหมล่ะ พอเราพูดขึ้นก็หลวงพ่อน้อยผิด เหมือนวันนั้น ที่ไปสารแดงนั่น ไปรอพระเราก็ไปอยู่ แต่ไปนี่ไปเพื่ออะไรใช่ไหมล่ะเราไปเพื่อไม่อยากให้หมู่ ว่าเรา หล่อพระเราก็ไป แต่ความจริงแล้วถ้าอยากจะหล่อพระก็หล่อตัวเองนั่น นั่นแหละหล่อพระที่แท้ก็คือหล่อตัวเองให้อยู่ในธรรมในวินัยนั่นคือหล่อพระหล่อหลอมให้ตัวเองเป็นพระเป็นสัมมานะ เราไปนี่ด้วยเหตุที่ผมก็หล่อแค่นั้นเองเนี่ย ก็พากันหล่อพระ อยากได้พระดีหล่อตัวเองนั้นให้เป็นพระดีอยู่ในธรรมอยู่ในวินัยอยู่ในคุณศีลคุณธรรมนั่น อันนี้เป็นหล่อพระภายนอกมันจะได้อะไรดีขึ้นมา หล่อพระภายในสิ นั่นเอาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนั้นเป็นเป็นเป็นที่หล่อหลอมจิตใจของตัวเองหรือในพันข้อในบุพสิกขานั่น หล่อหลอมตัวเองเป็นพระเป็นธรรมนาที่ให้อาจหารตามธรรมตามวินัยเหมือนบิดาของตัวเองคือพระพุทธเจ้าสิ โอ้นี่สันดานมันไม่ดีแล้วมันมาบวชมาก็เท่ากับมันนั่นแหละ พอเราพูดก็ผิดหมด แค่จับจ่ายใช้สอยเงินทองเฉยๆเนี่ยมันมันต้องปาราชิกหรือหลวงพ่อน้อยมันบาปหนักขนาดนั้นเฉยหรือมันก็บาปหนักที่ บาปหนักเพราะเจตนามันลามก นั่นน่ะ ไม่ใช่ว่าบาปหนัก ที่เป็นปาราชิกที่ไปจับเงินจับทองอันนั้นเป็นอาบัติที่แสดงได้ แต่มันอาบัติหนักเพราะประมาทนี่สิ นี่อาบัติหนักเพราะตัวนี้นะ อาบัติหนักเพราะ ประมาทพระพุทธเจ้าที่ว่ามันบาปหนักเลยเพราะน้อย แค่จับเงินจับทองเฉยๆนี่ประมาทตัวนี้แหละหนักคือประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ประมาทบิดาของตัวเอง